สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำชาเขียวด้วย French press นะคะ วิธีนี้ง่ายแล้วก็อร่อยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องชงหรือเครื่องทำชาเขียว หรือเครื่องสกัดชานะคะ สามารถใช้ French press แบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเราจะใส่ใบชาเขียวลงไปเลยนะคะ วันนี้แม่เก๋จะใช้เป็น 3 ช้อนโต๊ะเนาะ เพราะว่ามันจะมีความเข้มข้นอยู่นะคะ ถ้าเกิดใช้น้อยกว่า3ช้อนโต๊ะอาจจะ จางไปนิดนึงนะคะ แต่แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ สามารถ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ หรือว่า 3 ช้อนโต๊ะก็ได้ แล้วเราจะเติมน้ำร้อนอยู่ที่ 150 ml นะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้ช้อนคนชาเขียวกับน้ำร้อนนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เราจะพักวางไว้ประมาณ 1 นาที โดยใช้ฝาปิดนะคะ ปิดไว้แต่ยังไม่ต้องกดลงนะคะ ปิดไว้แบบนี้ 1 นาที ระหว่างที่เรารอ1 นาทีนะคะ เราจะไปทำน้ำแข็ง แล้วก็จะไปทำนมผสมนะคะ เดี๋ยวในคลิปนะคะ เราจะท็อปปิ้งด้วยฟองนม แต่ถ้าใครไม่มีฟองนมก็สามารถใช้เป็น นมสดนะคะ หรือว่านมข้นจืดก็ได้นะคะ สามารถใส่ท็อปด้านบนได้ แต่ว่าแม่เก๋จะใช้เป็นฟองนม เดี๋ยวเราจะมาตีฟองนมค่ะ ตอนนี้ครบ 1 นาที เดี๋ยวเราจะมากรองน้ำชาออกนะคะ ก่อนที่จะเทน้ำชาให้เรากดลงไปเลยค่ะ กดลงไป ให้สุดเลยนะคะ แล้วก็เรามากรองน้ำชาออกนะคะ กรองน้ำชาออกมาเราจะได้อยู่ที่ 100 ml ค่ะ แล้วก็ใส่นมลงไปเลยนะคะ นมจะใช้อยู่ที่ 60 ml นะคะ หวานมากหวานน้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ